มาดูอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องของหนี้เสีย นะครับเราก็ฟังกันมาหลายรอบมาหลายเดือนแล้วนะครับว่าตอนนี้คนไทยมีปัญหาในการผ่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่อนบ้านหรือผ่อนรถรวมไปถึงบัตรเครดิตเองก็ตามนะครับกลับกลายเป็นว่าหนี้เสียนั้นเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับล่าสุดนะครับนางสาวสุวรรณีเจษฎาศักดิ์ครับผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ครับก็เปิดเผยว่าระบบธนาคารพาณิชย์มีความมั่นคงและมีเสถียรภาพ โดยมีเงินกองทุนเงินสำรองแล้วก็สภาพคล่องอยู่ในระดับสูงนะครับ โดยสินเชื่อระบบธนาคารพาณิชย์นะฮะในไตรมาสที่สองของปีหกเจ็ดขยายตัวชะลอลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จากระยะเดียวกันของปีก่อนนะครับสินเชื่อธุรกิจโดยรวมก็ทรงตัวทีนี้เรามาดูแยกประเภทกันบ้างครับ เมื่อเขามีการแยก เอ็น พี แอล หรือหนี้เสียพอร์ตสินเชื่ออุปโภคบริโภคที่รวมบริษัทในเครือของธนาคารพาณิชย์ออกมาก็พบว่าหนี้เสียสินเชื่อที่อยู่อาศัยจากที่เคยอยู่ในระดับ สามจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงไตรมาสที่หนึ่งของปีหกเจ็ด ขยับเพิ่มขึ้นมาเป็น สามจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สองของปีหกเจ็ด ขณะที่ เอ็น พี แอล หนี้เสียบัตรเครดิตเพิ่มจาก สามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สามจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ และก็หนี้เสียเกี่ยวกับสินเชื่อเช่าซื้อเพิ่มจาก สองจุดหนึ่งแปด มาเป็น สองจุดสามสาม แล้วก็ยังมีสินเชื่อบุคคลเพิ่มขึ้นมาอีกจาก สองจุดหกห้า มาเป็น สองจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ทีนี้เนี่ยทางธปท.ก็บอกว่าแม้ภาพรวมรายได้ของคนเนี่ยจะกลับมาแต่หนี้เสียยังขยับเพิ่มขึ้น เนื่องจากว่าครัวเรือนไม่เพียงแต่ตกหลุมรายได้เมื่อตอนโควิดที่ผ่านมาแต่ยังมีภูเขาหนี้ด้วยนะครับ แม้หลุมรายได้ที่เคยเป็นปัญหาจะดีขึ้นแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อการจ่ายหนี้นะครับที่มันมีเยอะ การจะแก้หนี้จึงต้องทำให้รายได้ของคนนั้นเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับจริงๆก็ไปลดค่าครองชีพก็ได้ถ้ารายได้มันมันไม่เพิ่มแล้วเนี่ยรัฐบาลก็อาจจะไปลดค่าครองชีพให้มันลงหน่อยนะครับทางธนาคารแห่งประเทศไทยตอนนี้กำลังจับตาดูกลุ่มสินเชื่อที่อยู่อาศัยอย่างใกล้ชิด นะเพราะเริ่มเห็นสัญญาณว่ากลุ่มคนที่มีรายได้มากกว่า สามหมื่น บาทขึ้นไปก็เริ่มได้รับผลกระทบบ้างแล้วนะครับทุกคนครับติดตามรายการของเราได้นะครับนอกจากผ่านทางมายาฮอตนิวแล้วทางหน้าจอทีวีนะครับท่านสามารถติดตามผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ search คำว่า TCNN Network นะครับหรือทาง YouTube นะครับคืบหน้าข่าว TCNN นะครับ